สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
ดุจดังสายน้ำชื่นใจ
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 10 นาฬิกากับการชนิการสุพิทยาพรกันสักครู่นะคะสำนักงานเขตพระนครจัดกิจกรรม Big Cleaning ถนนข้าวสารเพื่อเร่งเปิดพื้นที่ให้จราจรได้ตามปกติ นายโกศลสิงหนาถผู้อำนวยการเขตพระนครลงพื้นที่ดูแลความเรียบร้อยการทำความสะอาดคืนผิวจราจรถนนข้าวสารและพื้นที่โดยรอบหลังปิดฉากเทศกาลสงกรานต์ถนนข้าวสาร 2568 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาของคืนที่ผ่านมาโดยทั้งนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะได้เข้าดำเนินการเก็บขยะถังแป้งดินสอพองและล้างทำความสะอาดทางเท้าผิวจราจรตลอดถนนข้าวสารตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อเคลียร์พื้นที่ต่อเนื่องตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาซึ่งเป็นกิจกรรม Big Cleaning ล้างทำความสะอาดถนนข้าวสารและพื้นที่โดยรอบอีกครั้งเพื่อคืนพื้นที่เตรียมให้ประชาชนกลับมาทำงานเปิดเส้นทางการจราจรและใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้ง กรมคุมประพฤติเผยมาตรการควบคุมเข้มข้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อวานนี้ศาลมีคำสั่งคุมความประพฤติ 418 คดีแบ่งเป็นขับรถขณะเมาสุรา 403 คดีคิดเป็นร้อยละ 96.41 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนที่ผ่านมาช่วงเดียวกันของปีที่แล้วพบว่าคดีขับรถขณะเมาสุราเพิ่มขึ้นโดยปีที่แล้วมีคดีขับรถขณะเมาสุรา 236 คดีรวมยอดคดีสะสมช่วงควบคุมเข้มข้น 11-15 เมษายนรวม 3,716 คดีโดยเป็นคดีขับรถขณะเมาสุรามากที่สุด 3,550 คดีขับขณะเสพขับแล้วเสพ 162 คดีขับรถประมาท 3 คดีและขับซิ่ง 1 คดีและติดกำไล EM รวม 25 รายซึ่งจังหวัดที่มีคดีขับรถขณะเมาสุราสูงสุดได้แก่กรุงเทพมหานคร 295 คดีนนทบุรี 242 คดีและสมุทรปราการ 226 คดี สำนักข่าว AP รายงานว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลเดินทางไปตรวจเยี่ยมทหารทางตอนเหนือของฉนวนกาซาโดยไม่ได้แจ้งกำหนดการล่วงหน้าท่ามกลางแรงกดดันจากภายในประเทศและต่างประเทศที่รวมถึงการให้ครอบครัวของตัวประกันชาวอิสราเอลต้องการให้เขาทำข้อตกลงกับกลุ่มฮามาสเพื่อปล่อยตัวประกันที่ถูกจับกุมขณะที่พันธมิตรฝ่ายขวาจัดในรัฐบาลต้องการให้สงครามดำเนินต่อไป จนกว่าจะสามารถทำลายกลุ่มติดอาวุธฮามาสให้สิ้นซาก ด้านกระทรวงสาธารณสุขกาซารายงานยอดผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลทะลุ 51,000 รายแล้ว และหลังจากที่อิสราเอลยุติการหยุดยิงเมื่อเดือนที่ผ่านมา รัฐบาลได้สั่งปิดกั้นการลำเลียงอาหาร ยา รวมทั้งความช่วยเหลืออื่นๆ เข้าไปในฉนวนกาซาและขณะนี้กองทัพอิสราเอลได้ยึดครองพื้นที่มากกว่าครึ่งของฉนวนกาซาแล้ว
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
กลับมาพบกับการชนิการสุพิทยาพรในทันข่าวเวลา 14 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
Bid all our troubles goodbye. Give your love far and near. Forgive, oh don't ask why.
Let our worries dissolve, washed by water so